ในนามของสอรฟหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งเรือดีเรือเด่นจากจังหวัดชลบุรีในนามของเจ้าแม่ประดู่เงินเงินเจอกับเรือในนามของปอนำโชคเทพวชิรวิทย์ผู้ไม่ยอมแพ้ใครเทพวชิรวิทย์ตอนนี้เริ่มจะผายจดผายเปียดผายเสียดผายสีตีแรงแสงขย้ำสับขึ้นมาแล้วสับขึ้นมาเกียร์สี่บี้ไปที่ห้าฝาไปที่หกกระโดดไปเกียร์เจ็ดจิกเทอร์โบแปดสูบจะเป็นพันสิบสองวาวหนีหน้าตั้งหกตรงกลางที่กระเจ้าแม่ประดู่เงินประดู่กันตอนนี้เริ่มจะผายบทผายบี้จี้ทางมาแล้ว
ดูที่ว่าจะทันหรือไม่ทันครับต่างคนต่างดึงกระโตกโยกด้วยกันทั้งคู่ครับดึงยาวๆสาวกระทักดึงยาวๆสาวกระทักเจ้าแม่ประดูเงินก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับไล่เบียดไล่เสียดไล่แทรกไล่แรงขึ้นมาเทพหัวชลวิทย์ก็ไม่ธรรมดาครับหมอนำโชคมาหลงถ้าหลงสนามไหนก็ถือว่าสนามนั้นสะเทือนเลื่อนลัดไปด้วยกันแล้วถ้าไม่หลงถ้าไม่หลงก็ถือว่ารอดไปครับแต่เที่ยวนี้ประดูเงิน
ว้าแล้วสองร้อยเมตรสุดท้ายเอาแล้วว่าฉีกความมามาดูชื่อชั้นก็ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาครับเทพโอ้จะเราวิ่งกับเรือสอสอเต่าเรือสอสอเต่าไล่บทไล่บี้เอาแล้วครับนำมาเล็กน้อยนำมาแล้วว่ายังไงว่าแล้วเจ้าแม่มาดูกันเจ้าแม่มาดูกันบอกว่ารู้ตัวเป็นเราไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พยายามเปิดไปพายพยายามเปิดไปพายก่อนก่อนก่อนได้จะแซงได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ในขณะนี้เหลืออีกประมาณเจ็ดสิบเมตรสุดท้ายเจ็ดสิบเมตรสุดท้ายตอนนี้เรือสองสองเอาเอาเฮ้หัวธนวิทย์ก็ยังหิ้วอยู่ลูกของผมจากอดีตวัดบางบุรีทองแต่ปัจจุบันอยู่วัดหินครับแต่เจ้าคุณชำนาญลูกของผม จากบ้านกลางก็หนีเข้า เสียชัย
ครับกรรมการยกธงน้ำเงินครับเทพวัชรวิทย์ครับปอนำโชคเรือใส่เสื้อสีชมพูชนะครับในเรื่องนี้
ปีที่ ปีที่แล้วทหารเรือเขาจะเตะโฆษกเขาบอกโฆษกจะบอกว่า